เวลาเขาจ่ายมาสิบสอบยังอยู่อีกสี่สิบสองสอบเขาบ่ทันได้จ่าย
สวัสดีค่ะ วันนี้เฟื่องพาเพื่อนๆมาชมวิธีตัดหอมนะคะ
ที่แรกนะเขาให้สีสลึงอยู่มันก็มาให้งวดเดียวถึงสองงวดแล้วมันเขาตัดหอมเนี่ย
วันนี้ได้มา เยี่ยมย่าที่บ้านบอนค่ะ
เขาตัดหอมไปให้เบิ่งมันผ่านบ่จังซี่มันหอมหัวหน่อยมาให้ตัดมันก็เลยตัดหญ้ามาให้สีสลึง
ตำบลโพชัยอำเภอ อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
อันนี้มันก็เลยให้สองบาทมาลูก
เป็นหอมแดงศรีสะเกษนะคะ ของขึ้นชื่อจังหวัดค่ะ
แดงจะคือยาวดีครับ
พี่นิคมเดินมาพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่นิคมช่วยถ่ายคลิปให้
อะไรกันแต่สดนี่ว่าท่านมีเงินเสียค่าสด
เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ
สวัสดีครับผู้รับชมเฟื่องฟ้าทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมนิคมวันทัวร์นะครับขอนำเสนอนะครับ
หรือไม่
วิธีการตัดหอมแดงนะครับเพื่อส่งออกนะครับ นี่เป็นวิถีชีวิตของชาวจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับ ที่มาตัดหอมแบบนี้ ค่าแรงที่รับมาตัดกิโลละสองบาทนะครับ นี่ทำกันเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับ คือจะมีคนกลางนะครับเอามาคือพ่อค้า เออเป็นเป็น เหมือนเป็นเซลล์เป็นตัวแทน มา รับมาทำในหมู่บ้านรับมาเป็นโกดังในหมู่บ้านแล้วก็มากระจายออก ให้ชาวบ้านได้ทำกันนะครับ ถือว่าได้เสริมรายได้ในช่วงนี้นะครับฤดูกาลหอมแดง ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เจ้าของช่องกำลังลองนะครับ
ลองดูลองดูช่องยูทูบลองดู
อืม
นี่มาตัดหอมด้วยกันค่ะ
อืม นั่งแจบๆหน่อยนั่งแจบๆหน่อยรู้จักไหมนั่งแจบๆ <laughs> นั่งเหมือนย่าหน่อยเห็นไหมย่า เออนะนั่งอย่างนั้นแหละโอ้น้ำหนักเยอะนะครับต้องทำใจหน่อย <laughs> นี่นะครับ
นี่นี่นี่
หอมสวยเลย ตัดนี่ตัดออกงี้
ตัดอย่างนี้ค่ะ
อืม
ถ้าด้วง ถ้าด้วงนั่นมาให้บักเกงด้วงหน่อยมันแต่เก่า
คือคุณเฟื่องนี่มาอยู่ศรีสะเกษปีแรกก็ได้เห็นอะไร
ด้วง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 ตะไคร้
หลากหลายนะครับสำหรับ วิถีพื้นบ้านแล้วก็วิถีไทยบ้านนะครับ
หัวหัวใหญ่ใหญ่
เออนี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดศรีสะเกษเราก็ว่าได้นะครับหอมแดง ขึ้นชื่อ ใครๆก็รู้จักนะครับถ้ามาศรีสะเกษของดีศรีสะเกษนี่เลยครับ หอมแดงหอมกระเทียม ต่อด้วยต่อด้วยทุเรียนภูเขาไฟนะครับอีกสักพักหนึ่งไม่กี่เดือนนี้ก็ได้จะจะได้กินทุเรียนภูเขาไฟ ปีที่แล้วบอกว่าโควิดมาทุเรียนจะถูกเออ เฟื่องเฟื่องบอก
แกงมาก
ที่ไหนได้ครับแพงกว่าไม่มีโควิดอีก เออ อืม นะครับนี่คือบรรยากาศ ก็เรียกว่า พี่น้องคุ้มเดียวกันทำด้วยกันมาช่วยกันว่างๆก็
ลุงเสริมไปมาแล้วให้ลุงเสริม ที่กูพอไว้ดังกูมูอยู่
มา เออมาช่วยกันนี่
คุณหาหนึ่งไปมาแล้ว
นี่ก็เซียนนะครับนี่นี่ก็เจ็ดสิบกว่าแล้วยังลุย
แล้วเข้าไปมาแล้ว ไปสองโลสุบางหัน
สายตายังดีนะครับ คุณลุงกับคุณป้า แล้วก็คุณอา แล้วก็คุณลูกนะครับ คุณลูกของคุณอา
ตัดอย่างนี้มันก็ม่วนดีด้วยนะ
ม่วนแล้วเนาะอืม
เนาะยาเนาะดีก็อยู่ซื่อๆเนาะยาเนาะ
นี่ก็อยู่ซื้อๆมีเพิ่มรายได้นะครับ ก็จะมาเป็นกระสอบแบบนี้นะครับนี่เป็นแพ็กเกจนี่กระสอบละสามสิบกิโลประมาณนะครับ แล้วก็ จะมาเป็นปึงเขาเรียกเป็นปึงมัดใหญ่ๆภาษาศรีสะเกษเรียกปึง แล้วก็มาแกะออกตัดอย่างนี้นะครับ
ก็ตัดเพลินๆนะ มันก็ได้ไปเรื่อยๆ
ตัดเพลินๆนะครับ นี่ก็คือ เจ้าถิ่นนะครับ ผมเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษก็เลยมานำเสนอให้กับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมเฟื่องฟ้า CHANNEL นะครับ นี่นะครับ ลูกเด็กเล็กแดงก็มาทำช่วยกัน เออ นี่นะครับ พอเสร็จแล้วตัดเสร็จแล้วแบบนี้ก็จะเอาไปแพ็คใส่กระสอบเหมือนเดิม แล้วก็ส่งไปจากที่รับมานะครับ เขาก็จะไป อบหรือว่าเอาไปแปรรูปอะไรต่างๆ แล้วก็ส่งออกนะครับ
อีน้อยมันบ่ปานใดบักใหญ่มันด่าเบิดได้คนนั่งนำมัน แล้วเห็นมันตัดหอมมันด่าอีแกมัน ทำความสะอาดแล้วทำความสะอาดไว้จนบ่ได้หูข้อเม็ดแล้วเอาออกเบิดไปเบ้ย
อืม
อืม เอ้ยยาต้องเอาไปเฮ็ด ทำความสะอาดอีกรอบบ่
บ่อาตัดแล้วก็แล้วไปใส่เออเฮ็ดแล้ว
ใส่เลยบ่
มันจะมีเอง
ก็แล้วเขาเขาไปเฮ็ดเองเขาแค่
อ๋อแล้วเลย
เอาแต่หลอดให้เขาจังซี่ล่ะ ตัดหลอดให้เขาสิเขาก็เอาไปเขาโรงงานเขามีสิมีโรง อบเขาสิมีพัดลมใหญ่เป่า อืมเขาก็มีตะแกรงหล่อนหัวหน่อยหัวใหญ่ออกจังซี่นะ เขามีเขามีตะแกรงมันหล่อน นั่งไปนั่งใกล้พ่อใหญ่
ตัดหอม ตัดเป็นไหม ฮะ
หลด หลดมือเลย ตัดใจไม่เป็น
อืม
ใกล้
คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ